สวัสดีค่ะทุกคน มื้อวานเห็นพี่เพิ่นอัพคลิปเกี่ยวกับตุ๊กตาบาร์บี้นะคะทุกคน ก็เลยคิดถึงสมัยก่อนนะคะทุกคน สมัยตอนเป็นเด็กๆนะคะ ไม่มีนะคะตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ มีแต่ตุ๊กตาใบตองค่ะ ก็เลยสิพาทุกคนมาย้อนวัยนะคะ คิดว่าหลายคนก็น่าจะได้เล่นนะคะ ตุ๊กตาใบตองนี่ค่ะ พอดีว่ามีใบตองอยู่ในสวนหลังบ้านนะคะ ก็เลยไปตัดมาค่ะ ตัดมาแล้วก็เอามาฉีกค่ะทุกคน ฉีกให้เป็นเส้นๆเลยนะคะ ปกติสิใส่ไม้ลำปอนะคะ แต่ว่าอังกฤษบ่มีไม้ลำปอนะคะ ก็เลยเอาไม้อันตะเกียบมาแทนนะคะทุกคน เอาตะเกียบนะคะ แล้วก็เอาอันใบกล้วยของเฮามาหมุนๆๆๆๆๆนะคะ ที่ฉีกแล้วแล้วก็เอาหนังยางมัดค่ะทุกคน แล้วก็กลับหัวน้องนะคะ ทำเป็นทรงผมให้นางค่ะทุกคน ทรงผมน้องได้อยู่นะ อันนี้ก็จัดแจงใส่ชุดสวยให้พร้อมค่ะทุกคน เป็นเดรสเกาะอกแล้วก็กระโปรงสวิงยาวๆเลยนะคะทุกคน เบิ่งน้องหมุนติละ ตะลิวตะลิวตะลิว สวยย้อนวัยค่ะ